เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเนื้อของโปรบูชเชอร์มานะครับ เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับ เนื้อเสือร้องไห้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ผ่านการขุนนะครับ 240 วันนะครับ โดยกรรมวิธีที่ มีคุณภาพของเขานะครับ แล้วก็ นำเนื้อตัวนี้นะครับ ไป ดรายเอจอีก 14 วันนะครับผม ซึ่งตัวนี้ได้เป็นเสือร้องไห้วัวนมนะครับ เป็นเนื้อของวัวนมนะครับ เราจะมาชิมดูว่าเนื้อวัวนมเสือร้องไห้เนี่ยมันจะรสชาติยังไงนะครับผม นี่นะครับหน้าตาเต็มๆชัดๆ อันนี้ยัง มีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ นี่ครับ เปิดออกมาอย่างนี้ปื๊ด ติดกันมาเป็นแผ่น ขออนุญาตใช้มือนะครับ มือกดไว้ นะครับ ด้านใต้นี้ จะมี เป็นแผ่นรองความชื้นอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาวางบน เขียงของเราดีกว่า จะเห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้3ชิ้นเลยนะครับ ดูลายนะครับ นี่นะครับ เสือร้องไห้แต่ว่าไม่ได้มันมากนะครับ ตัวนี้ ชิ้นนี้จะมีมันหน่อย ผมจะไม่ได้ตัดออกนะครับ ความเหนียวผมว่ายังไงตรงเนี้ย ถ้าเรา ย่างไปแล้ว เอาส่วนนี้ออก ความเหนียวก็จะหายไปนะครับผมว่า แต่ไม่เป็นไรครับ ว่าเราต้องการความเหนียวนะเพราะเราถ้าเรากินส่วนนี้นะครับ นี่ครับ โอเค วันนี้นะครับ ผมจะทำการ ปรุงเลยนะครับ จะไม่ทำการล้างนะครับผม เราจะใส่นะครับ3อย่างนะครับ เครื่องปรุง อย่างแรกนะครับ ผมจะขอใส่ น้ำมันก่อนนะครับ เป็นน้ำมัน โอลีฟนะครับ แต่ตัวนี้ ความร้อนต่ำนะครับ ที่จริงก็ไม่เหมาะกับโดนความร้อนเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นเบอร์2นะครับ หรือเบอร์3ไปเลยก็ดีนะครับ ถ้าเราจะมาทำสเต็กนะครับ แต่วันนี้ไม่เป็นไรครับ มันไม่มีครับ ใส่น้ำมันไปเลย ทาก่อนนะครับ นวดเนื้อนวดเนื้อ นี่อย่างนี้นะครับ ก็ทาทาทา ถูทาทาไปนะครับ เป็น เกลือชมพูนะครับ ผมแบ่งมานะครับ โอ้ยลงเนื้อเลย นี่นะครับ ไม่ต้องเค็มมาก แค่พอ ตบนิดหน่อยนะครับฝั่งนี้นะครับเสร็จแล้วพริกไทยนะครับ พริกไทยดำนะครับแบบบดสดนะครับ นะครับ นะครับ เยอะๆหน่อยเราชอบพริกไทย ประมาณนี้นะครับ ครับเรียบร้อยครับเตาย่างของเราก็ได้แล้วนะครับผม เป็นเตาไฟฟ้านะครับวันนี้ ครับผม โอเคร้อนได้ที่นะครับเราจะใส่ ชิ้นแรกลงไปเลยนี่นะครับ นะครับผม ชิ้นที่สองครับลงไปเลย ชิ้นที่สาม นี่นะครับ3ชิ้นสวยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูครับ นี่นะครับ เราจะย่างไปอย่างนี้เลย หอมๆนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับ โอเคนะครับเรามาลองกับเนื้อชิ้นแรกดูครับ สวยงามมากครับ ชิ้นใหญ่ โอ้ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ ได้ เดี๋ยวผมจะย่างด้านข้างบ้างนะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ ได้ชิ้นนี้ก่อนครับ ด้านข้าง ผมจะเอาแบบ ค่อนข้างจะมีเดียมนะครับ เพราะว่า ชิ้นนี้นะครับก็น่าจะสุกครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสุกทั้งหมดแล้วนะครับ จะยกลง เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาหั่นให้ดูนะครับ ว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมอาจจะเอาสุกเกินครับ แต่ผมอยากได้สุกๆหน่อย ไม่อยากจะกินดิบนะครับ เดี๋ยวเราลองหั่นดูนะครับ ตรงนี้เลยกัน นะครับ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับนี่ โอ้กำลังมีเดียมแร ไม่ถือว่าสุกเกินนะครับก็ไม่ถือว่า ดิบเกินนะครับแต่ความนุ่มนะครับก็ใช้ได้นะครับดูการหั่นของผมนะครับผมจะลงมีดไปครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ย้อนกลับนะครับ ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู นะครับ นี่ ลายเนื้อนะครับสวยๆ นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับ มีเดียมแรนะครับเดี๋ยวผมจะ เนี่ย ลองชิมดูนะครับ สุดยอดครับ หอมละมุนมาก ไม่เหนียวเลยนะครับ แค่ผมเคี้ยวไม่กี่ทีกลืน สุดจริงครับ ต้องไปลองนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ของ โบบุชเชอร์ครับท่านผู้ชม ยี่ห้อนี้ มั่นใจได้ครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะเหนียวนะครับแต่ว่าไม่เหนียวเลย ใช้ได้เลยครับ แล้วเจอกันครับ